ครับตอนนี้นักเรียนก็มีอยู่ประมาณสองร้อย หกสิบคนนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นนักเรียน มีความลำบาก
เล่นเป็นไหม เล่นเป็นเหรอ
นักเรียนของเราทุกคนก็มีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านักเรียนโรงเรียนอื่นนะครับเพียงแต่ว่าเขา ขาดโอกาสและก็ พื้นที่ที่จะแสดงนะครับ
ฮะอยากได้ของเล่น ของเล่นเหรอ
เรียน คุณประภัสเชยชมนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพิธานพาณิชย์จำกัด และ ผู้จัดการสาขาต่างๆนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมา มอบสิ่งของในวันนี้นะครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านและก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
ขอให้น้องๆมีความสุขกับการที่ได้อุปกรณ์ต่างๆจากที่บริษัทพิธานพาณิชย์จัดมาให้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณ
ขอขอบ
ที่ท่าน
พวกหนูทั้งหลาย เสื้อผ้าอาหารเงินทองสิ่งของมากมาย พวกหนูทั้งหลายขอกราบขอบพระคุณ ขอพรประทานจุดบันดาลให้สุขประจำ ขอหลวงพ่อดำนำโชคดีไม่มีสิ้นสุด ขอพรหลวงปู่เชิดชูทรัพย์สินเพิ่มพูน ให้เกิดจำรูนสุขโขพินโยเทิน
ครับขอบคุณ คุณเอกนะครับ